เพิ่งแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาระเบิดพื้นดินเพื่อไปนรกกันนะ
เย้ จะได้กลับบ้านเกิดของนายแล้วจะเกิบ
โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวไม่ใช่บ้านเกิดฉันแหม่ฉันมาจากสวรรค์
วาย
โอ้ยอย่ามาขี้โม้เลยหน้าตาจะกระผุดจากนรกแบบนี้อ่ะ
โอ้ย
โอ้ยเออดูดิเอเลี่ยนฉลามว่าฉันว่า
เออนิสัยไม่ดีสุดๆเลยนายอะไรมาจากนรก
เออ
โอ้ยฉันว่ายบนน้ำทะเลไม่ได้ว่ายบนลาวาเว้ย
แล้วนายมาจากไหนวะเอเลี่ยน
อ้าวฉันก็มาจากอวกาศไงจะเกิบ
อ๋อโหดูดิตกลงมาที่โลกเลยหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห
เออเนี่ยหน้าเลยกลายเป็นหินเลยอะไรเนี่ย
เจ๊
แล้วพวกนายดูนะน่ะนรกตรงนั้นทุกคนก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะถึงจะไปถึงนรกเว้ยเราต้องขุดลงไปกันนะ
โอ้
อ
ยี โอ้ยสภาพกระดูกหัวคล้ายเอเลี่ยนเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเออว่ะดูดิหัวใหญ่เหมือนกันเลย
เออ ไหนดูดิเอ้ยโอ้โหฝาแฝด
ว้าย
เฮ้ยนี่มันเอเลี่ยนชัดๆเลย
โอ้ยอดีตชาติ
เอาล่ะทุกคนเนี่ยมันจะมีเวลาด้านบนนี้นะทุกคนเราต้องรีบขุดก่อนที่เวลานี้จะหมดนะคะเพราะว่าถ้าเวลานี้หมดปุ๊บใช่ไหมมันก็จะทำการ reset หมดเลยว่าเราต้องระเบิดใหม่โอเคมาเรามาขุดกันเลยดูสิ
อ่าระเบิดเลยจะเกิดวางเลย
นี่แน่ นี่วางไปโหโคตรเยอะโอ้โห
นี่ช่วยกันวาง ฉันว่าพวกเราเนี่ยแหละตายกันก่อนด้วย
โอ้
โอ้
ไอ้เหี้ย
ย
โอ้โหลงได้อย่างลึกแป๊บเดียวเท่านั้น
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยช่วยกันไปนรกไปนรกด้วยกันทุกคนเล
เออ
ย
เอ
ตกนรกด้วยกัน
อ โอ้โหเสียงระเบิดดังมากไม่รู้ทุกคนจะแบบได้ยินดังไหม
เดี๋ยว โอ้ยขอหลบก่อนเสียงระเบิดโคตรดังจะไม่ได้ยินเสียงพวกนายเลยเนี่ย
อ่ะ
เออนี่หย่อนหย่อนไปแบบนี้ไอ้แต่เห็นระเบิดแล้วนึกถึงไอ้นี่นะไข่มุกเหมือนกันนะหิวเลยชาไข่มุก
อ่ะขอปลาลงไปก่อนจะเกิดอ่ะ เออมันสีดำๆเหมือนกันนะนี่
นายก็ลองกินสิเจ้ากบรับรองอร่อยปากระเบิด
โอ้โหอันนั้นคือจะไปนรกเร็วมากแน่นอนแบบนั้นนะอ่ะล่ะทุกคนเนี่ยเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะผมก็เหมือนเกมที่เราไปประเทศจีนนะเหมือนเป๊ะเลยโอเคเดี๋ยวลงไปบ้างลงไปปุ๊บแล้วค่อยไปวางใหม่
อ่าช่วยกันลง
โอ้ยลึกมาก
โอ้ ย
โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยแป๊บเดียวถึง สองร้อยเค แล้ว
นั่นแหละนะเป้าหมายเราคือลงไปนรกเพื่อกลับไปหาบ้านเกิดของฉลาม
เอ้ยสรุปจะเป็นบ้านเกิดฉันจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เออบ้านเกิดนายอะไร
เดี๋ยวเราจะลองดูนะทุกคนว่ามันจะมีระเบิดไหนโหดๆบ้างนะครับจะลองซื้อกันเลยนะเพื่อความโหดของพวกเรา
โอ้ยแบบซื้อระเบิดนิวเคลียร์ไปเลยเจ้ากบ
เออเอาทีเดียวแบบถึงนรกเลย
แต่เวลามันเหลือแค่ร้อยกว่าวินะมาดูซิว่าเราจะขุดได้ถึงประมาณไหนทุกคนพวกนายดูมันมีของขวัญแล้วก็มี lady ตรงนี้ด้วยคืออะไรดูซิอ๋อเป็น spin เว้ย
เฮ้ย โอ
โอ้ย้เอ้ยมีสิทธิ์ได้ระเบิดโมโนทอฟด้วยอ่ะ
เอามาทุกคนมาลองสุ่มกันเลยนะคะมาดูซิว่าจะได้อะไรพวกนายบอกด้วยนะ
ไอ้จะได้ ห้าเค ระเบิดเว้ย
โอ้ยฉันได้สองพันระเบิด
ว้าว ไม่จะได้แปดพันน่ะ
โอ้โหเอามาไอเล่นเยอะ
โอ้ ย
โอ
สุด้
ได้ตังค์แบบนี้ไปซื้อของกันเลยดีกว่า
อ่ะระเบิดมันคือตังเออ
ใช่
ใช่ระเบิดคือตังนะเจ้ากบ
มันคือตังน่ะ
อ๋อในตรงนี้ก็จะมีพวก auto click ให้เราคลิกคูณสองอะไรแบบนี้แล้วก็มีระเบิดด้วยโหระเบิดนี่อย่างแพงไง
มีระเบิดโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ด้วยเจ้ากบ
โอ้โห
<laughs>
แข็งแกร่งมากเลยเนี่ยนี้
โอ้โหสัตว์เลี้ยงใช้ถ้วย
เฮ้ยแล้วหามาจากไหนเนี่ย
ถ้วยรางวัลมาจากอะไรวะ
เออนั่นดี
ก็น่าจะชนะละมั้ง
เอ้ยแล้วนี่คืออะไรมาดูซิของรับประจำวันเหนอ
โอ้ย daily reward
เขาบอกว่าให้เราเข้ากลุ่มว่ะโอ้โหไม่อยากเข้าอ่ะ
อ้าว โอ้ย
ไม่เข้าไม่เข้า
เออแล้วนี่ก็เป็น rebirth นะครับถ้าเรา rebirth เราจะได้ของพวกนี้ใช่ไหมโอเคไม่น่าจะได้ rebirth ละมั้ง
เอ้ยดูระเบิดพวกนี้เซ
อ้อ
ว้าว
ค่าระเบิดคือเอามาซื้อระเบิดนั่นเองทุกคนโหระเบิดของไมค์ครับก็มี
โอ้ยถึงฉันจะมีถึง ห้าพัน แต่ก็ซื้อได้แค่ระเบิดแปดร้อยเองนะเนี่ย
เออระเบิดแปดร้อย Little Bomb มาดูไม่เทียบเลยแต่ว่าเราก็สามารถใช้นี่ได้ทุกคน Robux ในการซื้อนะไปทางลัดเหลือเวลายี่สิบกว่าวินะเรายังไม่ขุดไหมเรารอให้มันแบบเริ่มใหม่ไหมค่อยขุดทีเดียว
เออเอาใหม่ดีกว่า
โอเค
เอ้ยระเบิดถุงมือธานอสพวกนี้ว่าลองซื้อดีไหมโฮละเก้าสิบเก้าโลสบัก
ว้าวเอ้ยเอาเลย
โอ้ ย เอาเลยเอาเลยแบบว่าระเบิดหายไปเลยอ่ะเจ้ากบ
เออมันจะเป็นไงเนี่ย
เอ้ย ลองซื้อดูซิทุกคนซื้อมาเลยเรามันรวยอยู่แล้วนะครับไหนลองดูดิ
โอ้ย
นี่
เป็นไงเอ้ย
โอ้ย
ทิ้งระเบิดเอ้ย
โอ้ยมันเริ่มแล้ว
อันอย่างใหญ่เลย
โอ้โหดูดิทุกคนถุงมือชานอดพวกนั้นนี่ระเบิดตุจีนนะเนี่ย
เจ้ากบนายช่วยดีดนิ้วได้ไหมให้ดินหายไปอะไรแบบเนี้ย
ไหนลองดูนี้ลองวางดูโอ้โหนี่ไงทิ้งถุงมือ
โอ้มาเป็นแท่งเลย
ลองดูดิระเบิดแรงไหมวะ
โอ้ย
โอ้
โอ้โห
ย
เสียงดัง
เสียงอย่างดัง
ไปรอกันเลยดีกว่าจะเกิบ
โอเคมาลองตรงนี้เลยนะเอ้ยเดี๋ยวมัน spin ได้แหละโอ้ย
อะไรเนี่ยโอ้ยนี่คือระเบิดถุงมืออะเนี่ย
ไป
โอ้ยที่ฉันระเบิดเมื่อกี้มันถึงตรงนี้เลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ยนั่นดี
โอ้โหมันเป็นซีกตรงนี้ไหนลองวางลองมาตรงนี้ใหม่
โอ้ยแล้วเป็นรูข้างหลัง
ฉันจะลองมาเยอะๆแบบนี้พวกนายเราดูนะนี่เยอะๆเลย
โอ้ยคนนะ
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ย โอ้ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
โอ้โหโคตรพี่มหากว้าง
โอ้ยเอาเลยจะกบมาเลยระเบิดรูเลย
อ่ะ วางเยอะๆเลย
โอ้ยทิ้งช่วยจะกบทิ้งช่วยอยากมีส่วนร่วม
โอ้โหดูดีทุกคน
โอ้ย ฉันรอข้างบนละกันนะบ๊ายบาย
โอ้โหเสียงโคตรดัง
โอ้ย
ทนไม่ไหวแล้วขอออกก่อนเสียงอย่างดัง
ถึงเลยบอกฉันด้วย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปถึงแล้วบอกนะครับโอ้โหดูดีลึกมากเดี๋ยวขอลดเสียงมันหนึ่งนะเผื่อทุกคนจะรำคาญเสียงมันดังมากเฮ้ยโหจริงสมแล้วที่แบบราคาหกร้อยกว่าโลซาบะไม่อยากจะคิดแล้วว่าโทรศัพท์โนเกียมันจะระเบิดแรงแค่ไหน
<laughs>
จะบ้านระเบิดทีเดียวถึงนรกอะเจ้ากบ
เออ
เอ้ทุกคนครับนี่ระเบิดไปเรื่อยๆตอนนี้เรามาถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะเป้าหมายเราคือ หนึ่ง เอ็ม ก็ระเบิดไปเรื่อยๆโหเวลาเหลือเฟือสี่ร้อยกว่าวิ
โอ้สบายมาก
เอ้ยสบายจริงๆ
ไม่ต้องใช้ระเบิดเลยพวกเรา
เออ นี่โยนไป
โอ้ยว่างแบบนี้ขอสปินอีกรอบเลยดีกว่า
เออมี spin ให้เรา spin แล้วทุกคน
นี่แน่
spin ดูซิได้เลยนะครับ
อ๋อฉันได้เท่าไหร่เนี่ย แปดเค อีกแล้ว
โอ้
โอ้ฉันได้ถ้วยมาสามร้อย
ย ฉันได้สองร้อยวินน่ะ
โอเคนี่เราใกล้ถึง หนึ่ง เอ็ม แล้วนะมาดูซิว่าหน้าตานรกจะเป็นไงเกมนี้ก็คือน่าจะจบเร็วทุกคนคลิปไง
ไม่เร็วได้ไงเราซื้อทีเดียวระเบิดขนาดนี้
เออ
อ่าใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวเองยมบาลส่งฉลามมาแล้วครับ
โอ้ย เอ
เอ้ยเอามา
้ยตัวพวกนายต่างหากโว้ย
เอาฉลามกลับคืนนรกที
เฮ้โครงการพาฉลามกลับบ้านถุงมือทานอนมอยกันนี่เหมือนชัวร์เลยว่ะโอเคโอ้ยดินเริ่มเป็นสีแดงแล้ว
โอ้ ฉันว่านายน่าจะหิวแน่นอน
เฮ้ยมีสี
เขียนลงมาแล้วอ้าว
เฮ้ย
นี่ไง พวกนายลองลงมาดูนี่
มาแล้ว
เอ้ยนรกหน้าตาอย่างนี้แล้วเนี่ย
โอ้โหดูดีน่าอยู่กับบ้านฉันอีกไง
ไอ้เจ้ากบดูนี่ดี
อะไร
อะดึงไหวสบายใจเลย
โอ้โหว่ายได้อย่างสบายใจโหยลาวา
โอ้มาเป็นวุ้นเลย
โอ้ยนึกว่าอ่างจากุชี่
ไหนเรามาสุ่มสัตว์ดิทุกคนเออมันอันละร้อยนะคะเราสุ่มได้สี่ตัวลองสุ่มดูดิ
สุ่มสัตว์ดีกว่า
โอ้ได้เลย
โอ้ย common
คัมมอน
คำมันเหมือนกันตัวที่สองคำมัน
โอ้ยได้ uncommon มาสองตัว
ไหนลองใส่ใส่ที่ดีที่สุดไปเลยแค่นี้อ่ะมีอะไรเล่นแค่นี้อ่ะ
เออน่าจะมีแค่นี้แหละจะเกือบ
rebirth ไงเจ้ากบ
เออ rebirth ดิ
rebirth นี่คือต้องการเออหนึ่งหมื่น win น่ะอ๋อหนึ่งหมื่นระเบิด
เฮ้ยมันคือระเบิด หนึ่งเค เว้ย
อ๋อ
เออต้องการระเบิด สิบเค อ่ะลองไประเบิดใหม่ทุกคนครับมีแค่ในเกมเนี่ยเราถึงยังรวดเร็วไง
ใช่เกมไวมากๆเลย
มันมีแค่นี้จริงนะมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะทุกคนเราเล่นอะไรต่อดีวะรอ rebirth อย่างเดียวใช่ไหม
เออนั่นดิเออ rebirth เอาละกันนะถ้างั้นน่ะ
ใช่ rebirth สักทีก็ถือว่าดีแล้วมั้ง
ลงไปลงไปเจิบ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 หาอะไรพูดเยอะๆเจิบเจิบเจิบอะไรก็พูดไปเออ
โจโจโจจี้จี้จี้
เออ
จ้าจ้าจ้าโจโจ
แหว
เอ้
เออไม่รู้จะพูดอะไรเลยเนี่ย
ย
ไม่มีอะไรพูดจริงไง
ไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่ารักเธอมาแล้วมาหาแล้วแค่เป็นไงเหงาไม่อยู่คนเดียว
อันนี้ของขวัญเออ
โอ้ย
ระเบิดยังมาโทษได้ไหมนี่
แกวางด้วยเอา
ของขวัญมาให้
บูชา
และตอนนี้เราก็มีหนึ่งหมื่นกว่าระเบิดแล้วทุกคนเราจะมาทำการรีระเบิดกันนะครับ
เอ้
ลีเลยลีเลย
ย rebirth เล
เออลี
ย
เออลอง rebirth ดูเหมือนเราจะได้คูณสอง
เลย อ่ะ
win นะถ้าเรา rebirth นะทุกคนโอเค rebirth แล้วมา
เรียบร้อยแล้ว
นี่ rebirth เลย
แล้วเราลองมาเก็บตรงนี้สิมันเหมือนจะมี F suffix ให้เราได้ใช้อ๋อหอยดูดี
ว้าว
เฮ้ ยโอ้ยน่าดีใจจริงๆ
โอ้น่าดีใจมากบอกเลยว่ากดจนเมื่อยมือเนี่ยได้แค่นี้เองอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคลิปนี้จบเร็วนิดนึงแต่ว่าก็นั่นแหละจบเร็วเพราะมันไม่มีอะไรทำแล้วไงทุกคนครับ
เฮ้ย ใช่หมดแล้ว
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
ไปแล้วครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะ
ไว้เจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
โอ้ย
ใช้ให้คุ้ม